จริงคุณจะเป็นเทรนขาขึ้นย่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ step ย่อคืออะไรนะครับ สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบจำสอง สาม สี่เมื่อไหร่จดได้จดนะครับสามารถที่จะทำเทรนด์ต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะชนรับต้านหรือเขาจะหมดแรง